ขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Tech Talk ไทยด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสทาง ผมเองแล้วก็ทางบริษัท Cyber Elite นะครับมามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังทุกคนนะครับ ซึ่ง อย่างที่เราเราทราบกันอย่างดีนะครับ ว่าจริงๆแล้วเรื่องของพวกบล็อกเชนเว็บ สามจุดศูนย์ หรือแม้กระทั่ง Metaverse เนี่ยมันเป็นเรื่องของ อาจจะเรียกว่าเป็น the next big thing ที่เราอาจจะต้องพิจารณากันอย่างกันอย่างถ้วนถี่นะครับ แล้วก็ในมุมมองของทาง Cyber Elite เองเนี่ยเราก็เนื่องจากว่าเราเป็นบริษัท Cyber Security นะครับที่อยู่ภายใต้กลุ่มของ BCG เบญจจินดาเองเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะมาพูดคุยกันมากขึ้นเนี่ยก็ผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี เอาไว้ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code เอาไว้เผื่อว่าจะได้มาคุยกันต่อนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากที่จะมาชวนคุยในในหัวข้อวันนี้เรามีเวลาน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือว่า มันมีคำคำหนึ่งที่มันมันเอ่อ pop in pop เข้ามานะครับในในใน community ของเราก็คือคำว่า virtual nation เราอยากจะมาขยายความเรื่องของ virtual nation กันสักนิดนึงแล้วอยากที่จะมาดูกันว่ามันไป relate กับเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ หรือว่า Metaverse อย่างไร แล้วก็ ผมจะขยับกรอบเข้ามาอยู่หน่อยนึงนะครับ ในมุมที่ว่าแล้วถ้าเกิดเป็น enterprise หรือว่าบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในธุรกิจเองเนี่ยเราจะ มีมุมมองต่อเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วก็ Metaverse อย่างไรในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ซึ่งผมก็จะโฟกัสที่ สาม ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของ Blockchain Platform เรื่องของ Cryptocurrency แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับ ทีเนี้ยในเอ่อมันมีศัพท์คำหนึ่งที่มันมีการเริ่มที่จะพูดถึงกันกันเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือคำว่า virtual nation ซึ่งไอ้ virtual nation เนี่ยจริงๆต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่เป็น digital nation นะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะพอพูดถึง digital nation เนี่ยจะนึกถึงเอสโตเนียที่ ทุกสิ่งทุกอย่างคือขึ้นอยู่บน digital platform นะฮะ digital economy และทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่ว่าคำว่า virtual nation เนี่ยมันอาจจะแตกต่างออกไปตรงที่ว่า จริงๆแล้วเราอาจจะมองว่า virtual nation เนี่ยคือรัฐอิสระอันหนึ่งที่มีอยู่บนโลกดิจิทัลเท่านั้นนะครับ มีการพิจารณานะครับว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยโลกของเราเนี่ยอาจจะมีรัฐอิสระที่ว่าเนี่ยที่เป็นอธิปไตยของตัวเองเนี่ยนะครับที่อยู่บนดิจิทัลเนี่ยเป็นรัฐแรกขึ้นมานะครับ ซึ่ง ด้วยคอนเซปต์แบบนี้มันอาจจะฟังดูเกินจริงไปหน่อยนะครับ แต่ว่า มันพอที่จะมี use case บางอย่างที่มันเริ่มมีการ develop ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าง ถ้าเพื่อนๆ บางคนอาจจะได้ยินคำว่าอย่าง BitNation เนี่ยถ้าเกิดเข้าไป search ตามเว็บเองเนี่ยก็จะเป็นเป็นการเขาเรียกว่า experiment แนวคิดนี้เช่นกัน เพราะว่าภายใต้ คำว่า digital virtual nation ที่ว่าเนี่ยนะครับ เขาจะมีกฎเกณฑ์ของการปกครองด้วยตัวเอง เขามี service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พวก service ขั้นพื้นฐานนะครับ digital service national ไอ ดี ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของพวกระบบเศรษฐกิจเนี่ยเป็นของตัวเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าคนของเราอะครับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่จะอาศัยอยู่ในเชิง physical เนี่ยอยู่ภายใต้ประเทศประเทศหนึ่งแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความเป็น virtually เนี่ยนะครับอาจจะเป็นประชากรของอีกอีก virtual nation หนึ่งก็ได้ ซึ่ง จริงๆแล้ว ถ้าเกิดดูจากทางรูปทางด้านขวามือเองเนี่ยนะครับทาง Gartner เองก็บอกได้ชัดเจนครับว่าจริงๆแล้วลักษณะของของการทำ virtual nation เนี่ยมันจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากความที่มีลักษณะเป็น decentralized ทั้งหมด นะครับการกำกับดูแลเนี่ยจะไม่ได้อยู่ภายใต้ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่ง leader ของรัฐดังกล่าวเองเนี่ยก็มีลักษณะเป็น virtual leader นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วพวก top influencers ที่เราเห็นกันตามโซเชียลมีเดียเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาต่อไปเป็นอาจจะเป็นเป็น digital leader หรือว่าเป็นเป็น virtual leader ก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่าแนวคิดนี้เองเนี่ยเราอาจจะต้องจับตามองมันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่พอดีว่ามีเวลาค่อนข้างไม่เยอะนะครับก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะมาขยายความให้ให้พวกเราทราบกันได้นะครับ ทีนี้ ถ้ามาต่อกันที่เรื่องของเว็บเว็บ สามจุดศูนย์ หรือเว็บ สาม เนี่ย ผมบอกว่าเราพยายามที่จะได้ได้ประโยชน์นะฮะจากความที่เรามี แนวคิดของเรื่องของการทำ decentralize ไม่ว่าจะมาจาก blockchain หรือว่า DeFi นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะโฟกัสในส่วนที่เป็น financial แต่ว่าพอเราพูดถึง เว็บ สาม เนี่ยถ้าเราดูจาก Gartner Hype Cycle ทางด้านขวามือเองเนี่ยมันมีเทรนด์อยู่อันหนึ่งครับที่เราเรียกว่า decentralized web นะครับซึ่งแปลว่าจริงๆเว็บไซต์ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดใหม่ที่อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางผู้ให้บริการใดๆ แต่ว่า control ทุกอย่างรวมทั้งเรื่องของ privacy หรือรวมทั้งเรื่องของ data accountability เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตัว user เป็นหลัก นะครับซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้คือ Gartner predict เอาไว้ว่าน่าจะมาในช่วงของ ห้าถึงสิบ ปีดังกล่าว แต่ว่าผมคิดว่าด้วยเทรนด์ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเร็วไปกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่า แนวคิดดังกล่าวเนี่ยนะครับเราอาจจะ อาจจะต้องลองจับตามองดูนะครับซึ่ง จากรูปขวามือเองเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของพวกเทคโนโลยี stack ที่เกี่ยวข้องนะครับกับทางเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยอยู่ อยู่อยู่พอสมควรเหมือนกัน ซึ่งจะสังเกตว่าใน layer ที่มันอยู่ด้านล่างเองเนี่ยนะครับมันจะเป็นพวก peer to peer internet overlay protocol นะครับแต่ว่า layer ที่บนไปกว่านั้นเนี่ยนะครับก็จะพึ่งพาเรื่องของพวก blockchain protocol ต่างๆนะครับซึ่งผมว่าเทคโนโลยีตรงนี้เราสามารถที่จะ จับตาดูได้นะครับ ทีเนี้ยในส่วนของ Metaverse เองอะครับเอ่อพอเราพยายามที่จะ imagine ตัว Metaverse เองนะครับว่ามันคือมันคือ environment อันหนึ่งมันคือ share virtual share space อันหนึ่งที่ทุกๆคนสามารถที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยเราพอที่จะเห็นครับแม้ว่าเราจะยังไม่ได้อยู่ในยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ ก็ตามเนี่ยในเว็บ สองจุดศูนย์ เองเราก็มี Metaverse อยู่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น Metaverse ที่อยู่ภายใต้ environment ที่แตกต่างกันอาจจะยังไม่ได้มีการ connect เข้ามา ซึ่ง Metaverse พวกนี้เองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการที่เรามีพวกเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เช่นพวกพวก เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ หรือพวก ไอ โอ ที นะครับ หรือพวก เอ อาร์ Cloud ต่างๆ พวกนี้นะครับ เทคโนโลยี ห้าจี ก็จะ enable ทำให้เราสามารถที่จะ ใช้งาน Metaverse ได้อย่างดีนะครับ ทีนี้มันมีบางอย่างที่เราเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเข้าสู่ยุคของ Metaverse แล้วเหมือนกัน สิ่งนั้นเนี่ยเราเรียกมันว่าพวก Digital Currency แล้วก็พวก เอ็น เอฟ ที นะครับ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดใคร ใครเล่นเกมอย่างเช่น Roblox เนี่ยอาจจะรู้จักพวกพวกอวตารพวกนี้เองนะครับพอดีอันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็นเป็นอวตารของลูกชายของผมเองนะครับ เพราะว่าผมว่าอวตารเขา cool มากเลยนะครับ คือคนในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ Metaverse เพื่อที่จะเข้าไป พูดคุยทำ transaction ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งซื้อขายสินค้าต่างๆเนี่ยภายใน Metaverse ได้นะครับ แต่อย่างเคสของ Roblox เองเนี่ยก็อาจจะมี ข้อกำหนดเอาไว้ว่าเออ you ทำได้ทุกอย่างเลยนะแต่ว่า you อาจจะแบบห้ามไป online dating กันใน Roblox อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เองเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับกับกับพวกเขาเหมือนกัน แต่ว่าเออจริง ๆ แล้วพอเราพูดถึง Metaverse ในยุคต่อไปเนี่ยนะครับ เราอาจจะพูดถึงเทคโนโลยีที่ว่ามีการเอาพวก virtual reality เนี่ยเข้ามาใช้งาน ซึ่งถ้าเกิดเราลองดูจากจากจากเทคโนโลยีตรงนี้ ผมว่า next generation ของทาง Microsoft Teams เองเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้างอวตารที่เป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นอวตารของของคนเอ่อเข้ามาร่วมประชุมกันได้นะครับ แล้วอย่างยิ่งถ้าเกิดเราดูจากรูปทางด้านขวามือเองเนี่ยเราจะพบว่าเราสามารถที่จะใช้เป็นพวก วี อาร์ device ต่างๆเนี่ยในการที่จะสร้างอวตารขึ้นมา แล้วเราจะเห็นว่าเขาอาจจะมีเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้นเองนะเพราะว่าเซนเซอร์เนี่ยมันอาจจะ detect เพียงแค่หน้าแค่หัวเอ่อแล้วก็แค่มือเท่านั้นเอง เราอาจจะจับความเคลื่อนไหวได้แค่นั้น นะครับ ทีนี้ในมุมมองของ Enterprise เองเนี่ยเราพบว่า Metaverse เองเนี่ยก็สามารถที่จะ enable business model ใหม่ๆ ขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปเปิดร้านเอ่อเปิดที่ทำการเปิด head office อยู่บนโลกเสมือน เช่นหลายบริษัทก็ไปเปิดออฟฟิศอยู่บนอยู่บน sandbox อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะไปประกาศขายสินค้าและบริการต่างๆบนนั้นได้ ซึ่งเราอาจจะไปซื้อสินค้าบนนั้น รับของบนนั้น แต่ซื้อสินค้าบนนั้นอาจจะรับของที่เป็น physical ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้จากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราพบว่า จริงๆ แล้วมันมีเรื่องของ risk แล้วก็ challenge ที่เกิดขึ้นกับ Metaverse เนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าใครได้มีได้มีประสบการณ์เข้าไปตามพวก ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมพวก เกมต่างๆ ที่มีความเป็น Metaverse ในปัจจุบันเองเนี่ย เราจะพบว่า เขาก็จะมีข้อกำหนดเลยบอกว่าเอ้ย you เข้าไปได้แต่ you ห้ามใช้ชื่อนามสกุลจริงนะ you ต้องใช้เหมือนกับว่าเป็นแบบชื่อแฝงเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอทุกคนใช้เหมือนกับว่าเป็นชื่อแฝงของตัวเองไม่ได้ใช้ชื่อจริงเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโดน โดนแฮ็กโดนขโมย item โดนโน่นนี่นั่นต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถที่จะอาจจะมีการดำเนินคดีในโลกของความเป็นจริงได้นะครับเพราะว่าเรื่องของของ identity เนี่ยมันก็คงจะไม่สามารถที่จะ proof ได้ว่าเออคุณคือใครใครเป็นเจ้าของบ้าง ซึ่งหนึ่งในลิงก์เดียวที่อาจจะมีณตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของ email address นั่นเองนะครับในเรื่องของ laws regulations ที่อยู่บน Metaverse เองเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นคนกำหนดนะครับก็อาจจะต้อง อาจจะไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานกลางขึ้นมาเป็นคนกำหนดหรือเปล่านะครับเรื่องของ malware protection ก็เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าพอทุกอย่างมัน decentralize เองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเองเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรก็ขึ้นอยู่กับ end user แต่ละคนแล้ว เพราะฉะนั้น protection ก็ต้องคงต้องดูแลกันเอง เพราะฉะนั้นผมว่าในมุมมองของการทำ security เนี่ยมันจะ shift จากตัวผู้ให้บริการเนี่ยมาเป็นคนที่เป็นผู้ใช้บริการมากขึ้นนะครับประเด็นเรื่องของ data protection ประเด็นเรื่องของ intellectual property เนี่ยนะครับแนวคิดใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มันถูกสร้างบน Metaverse เนี่ยนะครับเราจะ protect กันอย่างไร หรือแม้กระทั่งพวกเทคโนโลยีที่อยู่บน Metaverse ในปัจจุบันเองเนี่ยมันก็ไม่ได้mature มากพอ ซึ่งมันอาจจะมาแล้วมันก็จะไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องจับเทรนด์ดูให้ดี ซึ่งจากข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังไปเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพ general นะครับที่อยากที่จะกลับมาชวนคุยว่าแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยในมุมมองของ enterprise เองเนี่ย ถ้าเราจะต้องทำธุรกิจนะครับ ขายสินค้าและบริการต่างๆในปัจจุบันเองเนี่ยพอวันหนึ่งที่ ยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ เข้ามา Metaverse เข้ามาเนี่ยเราจะปรับตัวอย่างไรนะครับทีนี้ผมขออนุญาตถอยหลังกลับมาอยู่ในช่วงของการที่แบบอาจจะใกล้ปัจจุบันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเขาบอกว่าอย่างเงี้ย ถ้ามองในมุมของ ไอ ที นะครับได้มีผลไปสำรวจทางกลุ่มที่เป็น ซี ไอ โอ และผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาบอกว่า top ทรีนะครับของสิ่งที่เราให้ความสนใจนะครับอย่างแรกแน่นอนเป็นเรื่องของ Cyber Security นะครับซึ่งจริงเป็นเทรนด์ในปัจจุบันมากครับเศรษฐกิจไม่ดีอย่างไร Cyber Security โตสวนทางตลอดนะครับ ยิ่งทุกคนไปออนไลน์ go digital มากขึ้นเนี่ย Cyber Security ยังไงก็ต้องมานะครับเรื่องของ Cloud เรื่องของ เอ ไอ เอ็ม แอล พวกนี้เป็นสามเทรนด์ที่จริงๆแล้วที่ Cyber Elite เองเนี่ยเราก็เราก็จับตาดูนะครับให้ความสนใจมันเช่นกันนะครับ แล้วจากการที่เราได้เข้าไป involve กันในในใน community ของประเทศไทยเองเนี่ย เราพบว่าจริงๆแล้วในปีปีนี้เราจะเห็นเทรนด์อยู่หลายๆเทรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ spending เรื่องของ cyber security มากขึ้น ประเด็นเรื่องของ zero trust architecture ที่อาจจะเป็น common practice ของของอุตสาหกรรม นะครับเทรนด์ใหม่ๆที่อาจจะมีการพูดถึงมากขึ้นเช่น cyber security mesh ก็น่าจะกำลังจะมา นะครับประเด็นเรื่องของ automation ที่เรามีการพูดถึงเรื่องของ อาร์ พี เอ Robotic Process Automation ปัจจุบันก็จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของโลก security ด้วยเช่นกันนะครับ Cyber Security บน Public Cloud อันนี้ผมเชื่อว่ามาแน่นอนนะครับ Managed Service นะครับคนตะลุยทำเองกันจนจะไม่ไหวแล้วก็คือหาผู้เชี่ยวชาญมาให้บริการดีกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ากับหัวข้อที่คุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ emerging technology นะครับเว็บ สามจุดศูนย์ blockchain metaverse อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นในมุมมองของ Cyber Elite เองครับ เราอยากที่จะตั้งโจทย์ว่า ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องกระโดดเข้าไปสู่สู่โลกของ emerging technology แบบนี้เองเนี่ยนะครับในมุมมองของ enterprise เรามีผลการ study เบื้องต้นจากทีมเนี่ยว่าจริง ๆ แล้วในมุมขององค์กรเองเนี่ยเราน่าจะต้องโฟกัสกับอะไรนะครับ เช่นเราก็เลยแบ่งเป็น สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ blockchain platform เราอาจจะต้องมานั่งเขาเรียกว่าแยก component มันออกมาดูซิว่าจริงจริง ๆ แล้ว security ของมันและความไม่ความไม่ secure เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าหลายคนบอกว่า โอ้โห blockchain นี่แบบว่า very secure เลยคุณมั่นใจได้ถ้าเกิดคุณเก็บข้อมูลไว้บน blockchain แต่ว่าจริง ๆ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ประเด็นที่ สอง คือ ถ้าเกิดองค์กรจะต้องไปการทำการดีลกับคริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตเคอเรนซีหลายคนมองในแง่ของการลงทุน แต่ว่าในการที่จะเอามาใช้ในการไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเองก็ตามการใช้จ่ายซื้อของเองเนี่ยผมว่าก็ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่องค์กรจะต้องมีความ aware แล้วก็ต้องเข้าใจนะครับอันที่ สาม ก็คือ เอ็น เอฟ ที หรือว่า non fungible token เอ่อก็เป็นเทรนด์ที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะพยายามที่จะ tokenize เอ่อ asset ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ปรับวิธีการขายให้ไปขายอยู่ในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที มากขึ้น หรืออาจจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่บอกว่าเขาเรียกว่า hyper tokenize ก็คือจะ tokenize ทุกสิ่งอย่างขึ้นมานะครับก็เป็นสิ่งที่ทางองค์กรเนี่ยจะเป็นต้องพิจารณา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะโฟกัสไปไปทีละเรื่องก่อนนะครับ เรื่องแรกเองเนี่ยถ้าเกิดเราลองแตก architecture ของทาง blockchain เอ่อ framework ออกมาเนี่ยนะครับถ้ามองในเชิงของ functional เนี่ยเราน่าจะแบ่งได้เป็น หกเจ็ด ส่วนประมาณแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมคงไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสในแต่ละส่วนนะครับ แต่ว่าพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราพอที่จะบอกได้เลยครับว่าเฮ้ยมันมีประเด็นว่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cryptographic algorithm ที่ใช้เนี่ยเออถ้ามันไม่ปลอดภัยมากเพียงพอนะครับแม้ว่าเราจะบอกว่า blockchain secure กันด้วยอยู่บนคอนเซปต์ของ hash function แล้วก็ digital signature ก็ตามเองเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเลือก hash function ที่ไม่เหมาะสม เรื่องของพวกเอ่อ encryption algorithm ที่มันไม่ดีเองเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นช่องโหว่อันนี้ไม่นับรวมเรื่องของพวก consensus protocol ที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับที่อาจจะทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำกันนะครับ ประเด็นเรื่องของ key management ประเด็นเรื่องของ เราจะเก็บ Data เอ่อแล้วก็มีการเอ่อ transfer ระหว่างกันยังไง ระหว่างเรื่องของ on chain off chain data เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ยเรื่องของข้อมูลหลักๆนะครับ data storage ต่างๆ บางทีเราเก็บไว้บน off chain ก็คืออยู่ข้างนอกเอ่อ blockchain เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้บน chain ไว้ไว้บนภายใน blockchain ได้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เอ พี ไอ สมัยก่อนเขียน เอ พี ไอ กันขอแค่ connect ได้ แต่ปัจจุบันต้องต้องกังวลเรื่องของ authentication access control และอื่นๆอีกมากมายนะครับเราเราคิดว่า เอ พี ไอ มัน secure พอแล้วหรือยังนะครับอันนี้ไม่นับรวมเรื่องของอาจจะเป็น application DApp ที่มีการใช้งาน smart contract หรือแม้กระทั่งเรื่องของ wallet ที่มีเคสต่างๆ มากมายที่แบบมีการพูดถึงกันเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาเจาะประเด็นกันต้องบอกว่า แล้วตกลงไอ้ blockchain platform ที่ว่าเนี่ยมันมี risk อะไรที่ที่คนที่เป็นองค์กรเนี่ยที่จะใช้เนี่ยแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในในในหัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้เราเราโฟกัสกันในระดับที่ว่าเรามาคุยกันใน scope ที่เป็น enterprise blockchain จะไม่ได้เป็น public blockchain นะครับคำว่า enterprise blockchain ก็คือว่าเป็น blockchain ที่ที่องค์กรใช้งานขึ้นมา เขาอาจจะมีการ deploy blockchain protocol ขึ้นมาเพื่อใช้งานภายใน มีการสร้าง node ขึ้นมาเอง เขียน smart contract ขึ้นมาเอง แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันใช้งานกันในในกลุ่มที่มีการทำธุรกิจนะครับ เราจะเห็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ scalability ว่าเอ่อ performance มันอาจจะไม่ได้ เพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งที่มันมี transaction มากขึ้นเนี่ยมันอาจจะ scale ไม่ออกนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆที่มีการใช้งานบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ validate มันชัดเจน แต่ว่าเราเอามาใช้แล้วคือใช้ไปทำไปแก้ไป regulation ที่อาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยเราอาจจะเห็น regulation ที่เกี่ยวข้องกับ blockchain ในมุมของทางธปทหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ว่า regulator รายอื่นเราก็อาจจะอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ Attack ใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังไม่ได้ discover นะครับ cryptographic algorithm ที่เราไม่รู้ว่าไอ้ algorithm ที่เราใช้ณตอนนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมันจะเป็นยังไงนะครับเราเจอ quantum computing แล้วมันจะมันจะ break ไอ้พวกนี้ได้ทั้งหมดหรือเปล่า ซึ่งในปัจจุบันเองก็จะมีคนที่มีการพูดถึงว่าเขาจะมีการดีไซน์อัลกอริทึมที่แบบว่าแม้กระทั่ง quantum technology เองมันก็ไม่สามารถที่จะ crack ได้เงี้ยนะครับก็จริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสอาจจะแชร์ให้ให้ฟังในเวทีอื่นนะครับ ทีนี้เราลองมาศึกษาต่อเราจะพบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อ security threat ที่มันอยู่บนบล็อกเชนเนี่ยจริงๆเราเราบอกว่าเราแบ่งเป็นได้เป็น ห้า เรื่องครับ เกี่ยวกับ user นะครับ ซึ่งไอ้ user ที่เราพูดถึงก็คือเราอาจจะบอกว่ามีการเก็บ private key ที่ไม่เหมาะสม password เก็บไว้ไม่ดี authentication ก็ไม่ได้ เจอปัญหาว่าจะโดนยึดเอ่อเรื่องของพวก account เนี่ยนะครับ เอ พี ไอ ไม่เหมาะสม หรืออาจจะใช้ Oracle ที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่าง on chain off chain ในแบบที่เป็น centralized ซึ่งอาจจะก็อาจจะไม่ได้ efficient นักนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีการพูดถึงที่แบบเป็น decentralized Oracle กันด้วยนะครับ Data ที่เก็บอยู่บน on chain off chain จะ secure secure กันอย่างไง แน่นอนว่า on chain data เก็บอยู่ใน blockchain แต่ off chain อาจจะอยู่บน บน cloud บน เอ ดับเบิลยู เอส เรา follow best practice ของ เอ ดับเบิลยู เอส ดีพอแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ smart contract เขียนแล้วมีช่องโหว่หรือไม่ หรือแม้กระทั่งพวก node ต่างๆนะครับ ทีเนี้ยคือในมุมมองของเราเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะศึกษาเข้าไปว่าเออแล้วจริง ๆ แล้ว ถ้าเรามองแบบในมุมที่เป็น holistically แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำ security มาได้อย่างไรนะครับ เราก็ดูต่อว่า เออเอ่อธปทเองเนี่ยก็มีการออก guideline ในการที่จะทำเรื่องของ blockchain security มาด้วยเช่นกันให้กับทางสถาบันการเงินนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ธปทมองมากกว่านั้นก็คือเขาดูเรื่องของ risk ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ดูเรื่องของ governance ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากรูปด้านบนไอตัว A ด้านบนเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาพูดถึงเรื่องของการกำกับดูแลเครือข่ายบล็อกเชนที่อาจจะไม่ครอบคลุมเพียงพอ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เริ่มต้น build เรื่อง blockchain protocol โดยที่มองในมุมเรื่องของ technology base เป็นหลัก แต่ว่าพอเราเอามา deploy แล้วเนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับ ทั้งเรื่อง governance หรือแม้กระทั่งประเด็นที่จะมีการต่อระหว่างบล็อกเชนออกไปข้างนอกที่เป็น legacy system เองเนี่ยเรื่องของ security เนี่ยมันมีพอแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วองค์กรควรจะต้องทำยังไงนะครับ ผมว่า recommendation เราทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือเราต้องเราต้องมีการตั้งตั้งสมมติฐานกันก่อนนะครับว่าบล็อกเชนมันไม่ปลอดภัยซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมี security practice บางอย่างที่จำเป็นต้องดำเนินการนะครับ เช่น governance ต้องมีนะครับ เรื่องของการไป follow up เรื่องของ change ในพวก regulatory requirements ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ blockchain ซึ่งในอนาคตเราอาจจะมีเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วอันที่ สาม ก็คือว่าผมเชื่อว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการ implement เรื่องของ security control ซึ่งไม่ได้แปลว่าพอเราพูดถึงโลกของ blockchain แล้ว security control ที่เรามีบนโลกที่เป็น on prem หรือว่า on cloud ในปัจจุบันมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า blockchain เองเนี่ยก็มันก็ถูก implement อยู่บนเทคโนโลยีพวกนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเอามา revise แล้วก็ลองดูปรับให้มันเหมาะสมกับการใช้งานเนี่ยนะครับ อันที่ สี่ก็บอกว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาในการใช้พวก decentralized oracle แทนพวก เอ พี ไอ นะครับในกรณีที่จะต้องไป interface กับพวก legacy system แล้วก็เราอาจจะต้องมีการ monitor security ที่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 ชัดเจนนะครับผมไปเจอ guideline อันหนึ่งครับที่เขามีการพูดถึงว่าถ้าเกิดเราจะทำ assessment บน blockchain platform เนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับเขาก็จะมีการพูดถึงว่าแบ่งเป็น สาม เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของแพลตฟอร์ม เรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องของ emerging decentralized web นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ สอง เองเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของพวก cryptocurrency ซึ่งเราจะสังเกตว่าประเด็นความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ cryptocurrency เองเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของเหรียญตัวเหรียญเองนะครับเรื่องของการ legal protection เรื่องข้อเรื่องของการที่แบบ direction ของเอ่อ regulator เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแม้ว่าเทรนด์ในปัจจุบันเขาบอกว่า crime ที่เกี่ยวข้องกับ cryptocurrency เนี่ยมันอาจจะลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเอาเงินที่เขาได้จาก ransomware เนี่ยไป cash ออกมาหรือไปฟอกออกมาได้ เพราะว่า exchange ที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะถูกเอ่อถูกแบนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ ในมุมของการ secure ตัว cryptocurrency เองอะครับก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมี service ประเภทเรื่องของพวก blockchain as a service มากขึ้นนะครับอยากให้มีการ evaluate แล้วก็เลือกพวก solution ที่เหมาะสม แล้วก็ monitor เอ่อเรื่องของ regulation ให้มากขึ้นนะครับมีการใช้ อี เค วาย ซี ที่ proof แล้วว่ามันใช้งานได้นะครับนะครับทำ analytics ที่เป็นเรื่องของพวก on chain off chain แล้วก็ develop เรื่องของพวก governance structure ให้ให้ให้มีความเหมาะสมนั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับที่อยากที่จะมาคุยก็คือว่า ในมุมมองขององค์กรเองเนี่ยเราเห็นว่ามัน เอ็น เอฟ ที เนี่ยหรือว่า non fungible token เนี่ยมันมีการพัฒนานะครับแล้วมันพัฒนาไปถึงขนาดที่ว่ามันมีศัพท์ที่เราเรียกว่า hyper tokenization นะครับเพราะว่า tokenize ในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะ tokenize แค่ asset กลายเป็น digital asset แต่ว่า ในปัจจุบันเองเนี่ย hyper tokenization เนี่ยมัน tokenize ทุกสิ่งอย่างครับ tokenize ประวัติศาสตร์ tokenize ภาพจำ tokenize ความรู้สึกดีๆ ต่างๆ สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เองเนี่ย ผมคิดว่า practice ที่เราอยากที่จะเห็นกับทาง เอ็น เอฟ ที ก็คือว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนเราซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ในมุมมองขององค์กรเองเนี่ย เราอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราอยากที่ซื้อ digital asset อันหนึ่งแล้วเราซื้อแล้วมันอาจจะมีการถ่ายโอนความเป็นเจ้าของบางที ผู้ขายอาจจะให้แค่สิทธิ์ในการใช้งาน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปดูในส่วนที่เป็นเรื่องของตัว user license agreement นะครับ เอ็น เอฟ ที เอ่อที่มีการใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเองเนี่ยหลายๆ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีการเก็บเอาไว้บนบล็อก ข้างนอกบล็อกเชนนะครับ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องมีมาตรการในเรื่องของ Cyber Security ที่ดีพอในการที่จะไป secure ตัว blockchain เอ่อ เอ็น เอฟ ที ที่เก็บอยู่อยู่นอกบล็อกเชนดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการใช้เรื่องของพวก decentralized storage การใช้งานพวก escrow service ต่างๆสำหรับ เอ็น เอฟ ที หรือว่าจะมีการซื้อพวก insurance นะครับหรือแม้กระทั่งการที่จะ มีการไป engage เอาพวก เอ็น เอฟ ที custody service ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยก็พอที่จะเห็นบ้างแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็น practice ที่อยากที่จะมาแชร์ให้ฟังในวันนี้เองนะครับ พอดีเวลาน้อยนะครับก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้มาลง detail ใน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 แต่ละส่วน แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์เพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็อาจจะรบกวนทุกเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็รบกวนสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้าไปตอบแบบสอบถาม เพื่อที่จะลุ้นรับทาง e-voucher ของ Starbucks นะครับมูลค่า สองร้อย บาทนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเองถ้าเกิดท่านใดที่สนใจอยากที่จะเป็นเพื่อนกับเรา หรือว่าอยากที่จะติดต่อ follow ทาง Cyber Elite นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีพวกคอนเทนต์ดีๆ ที่จะมานำเสนอให้เพิ่มเติมเนี่ยก็ช่องทางต่างๆเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับทั้งทั้ง ไลน์ ทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube หรือแม้กระทั่งเองเราก็มีการทำพวกเป็น Channel Podcast ที่เผยแพร่ความรู้ดีๆให้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ในนามของ Cyber Elite นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ ที่มาฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงคงได้มีโอกาสได้คุยกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ